สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็ zhevass รีวิว ดูหน้าตาผมนะครับ อาจจะมันง่วง เพราะว่าตอนนี้อากาศแม่งร้อนตับแลบตับแตกเลย วันนี้เราจะมารีวิวนี่นะครับเทสโต้รสใหม่นะครับ มีกลิ่น extra cheese แล้วก็เป็นแผ่นแบบวาฟเฟิลอีกอันหนึ่งก็ double chili นะครับ รู้สึกว่า ร้อนไม่พอเราต้องเสริมพริกลงไปอีกนะครับ ให้แม่งร้อนมากขึ้นไปกว่านี้อ่ะ เริ่มจากรสอ่อนๆก่อน อืมรู้สึกว่าสมาชิกผม พอได้ยินเสียงถุงขนมปุ๊บมากันตึมเลยนะครับ นี่แผ่นใหญ่มากห่อใหญ่มาก นะครับมีอากาศประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ เป็นแผ่นขนมของเรา อ่ะ ไม่เห็นมีรูอ่ะ หรือมันไม่มีไม่เป็นไรอ่ะชิบ อืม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  เฮ้ยใช้ได้ ชีส ชีสตึมตึมชีสตึมตึมเลยครับ อืม อืมอร่อยน้ำลายหยดแล้วมึง อืม โอเค เดี๋ยว จะมาให้คะแนนกันทีหลังนะครับรู้สึกว่าจะ ใช้ได้อยู่นะครับแต่รู้สึกเค็มๆมันบอกแนะนำอีกรส เพราะฉะนั้นก็เอาอีกรสมาเลย น้ำลายไหลน้ำลายหยดแล้ว อู้ แดงแป๊ด ครับไม่ใช่แดงแป๊ดด้วยซ้ำแดงคล้ำเลยนะเนี่ยแบบนี้ น่าจะเผ็ดนะเนี่ย มาม่าเกาหลีก็ผ่านมาแล้วแหละไอ้นี่น่าจะจิ๊บจิ๊บ มีพริกด้วยนะครับเศษพริกติดอยู่นี่ อืม อร่อยใช้ได้นะครับไม่เผ็ดอย่างที่ผมคิดเอาไว้ อืม อืมไม่เผ็ดแต่อร่อยพอดีพอดี นะ แน่โบได้กินแล้วนะครับ เอา ข้อมืออ่าโอเค อ่าค่อยๆเออ ไงโบรีวิวสิน้ำลายหยดแล้ว <laughs> หมดแล้ว อร่อย มา ให้คะแนนก่อน เลือกยากแฮะให้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นอีกสักคำ เลือกยากจริงนะเนี่ยมันอร่อยพอๆกันอ่ะ อืม อืม รสชาติแทบจะไม่แตกต่าง แค่ไอ้นี่เพิ่มชีสเฉยๆนะครับ แค่นั้นแหละ ไอ้นี่ก็มีเศษพริกเฉยๆ เอาเป็นว่า ผมให้ไอ้นี่ชนะละกันนะครับ คะแนนไล่เลี่ยกันเลยแหละ เต็มสิบไอ้นี่น่าจะได้สักแปด และไอ้นี่น่าจะได้สักเจ็ดนะครับ ก็ท่านผู้ชมถ้าอยากลองชิมดูก็ หาซื้อดูได้นะครับ อยู่ในเซเว่นมีขายนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ เพราะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับชีวะรีวิว part หน้านะครับ bye เย้